สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ
แล้วนายวันวันก็วิ่งสุดชีวิตวิ่งกลับบ้าน โดยทิ้งของ 2-3 อย่างนี้ไว้ โดยที่ผู้พิทักษ์จิ๋วก็มอง แล้วผู้พิทักษ์จิ๋วก็พูดว่าช่วยไม่ได้ เดี๋ยวข้าเก็บให้แล้วกัน แล้วเขาเก็บไม้ตีแมงวัน เข้าไปในกล่องของเขา และพรอีก2อันที่จะทำให้เขาได้พลังวิเศษกับสิ่งของวิเศษ จะเป็นอะไรกันเนาะ แล้วทั้งสองคนก็วิ่งกัน ไม่ดิ คนหนึ่งวิ่งอีกคนหนึ่งบินตามไป ในจุดที่เขาดาวเป็นวันปีใหม่ที่ทึกโคมมากระเบิดตุ้มตามเลย เป็นวันที่โลกเปลี่ยนแปลงไป แล้วผู้พิทักษ์จิ๋วก็คิดในใจว่า ชายคนนี้ เป็นคนที่แปลกดี ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว ฝากความหวังไว้ที่เขาได้ แล้วก็คิดว่าเป็นบุคคลที่ดีจริงๆ แต่แล้วก็มีหมาตัวใหญ่มีเขาสามเขาสีแดง ตัวมันใหญ่ระดับหนึ่งเลยทีเดียว ในช่วงชุลมุนที่หมามีเขากำลังอาละวาด ก็มีหมาสามเขาที่ดูเหมือนจะเป็นหัวหน้าตัวใหญ่กว่า หันมาทางนายวันวัน แล้วเกิดการไล่ล่าหมาสามเขากับหมาสองเขาอีก 2-3 ตัวที่เห็นนายวันวันก็ ไล่เขา แต่ว่าเขาก็วิ่งสุดชีวิต ผู้พิทักษ์จิ๋วหันมามองหมาสามเขาก็ตกใจ เอ้ยเจ้านี่มัน ระดับ บอส ไม่อยากเชื่อเลยว่าระดับบอสจะอยู่ตรงนี้ ผู้พิทักษ์จิ๋ว กำลังวิตกกังวลว่านายวันวันจะซีม่องเท่งหรือเปล่า แต่ว่าระดับบอสก็แข็งแกร่ง ส่วนนายวันวันเขาก็วิ่งสุดชีวิตแล้วก็วิ่งข้ามทางม้าลาย แล้วเขาก็กระโดดข้ามรถไป โดยที่หมากำลังไล่ล่าเขาอยู่ โชคดีหรือโชคร้ายก็ไม่รู้ พวกมันนั้นชนเข้ากับรถที่จอดอยู่กับเสาไฟฟ้า เสาสัญญาณจราจร โชคดีที่เขาเจอมอเตอร์ไซค์ที่เขาจอดทิ้งไว้ ก่อนไปเข้าดาว เขาก็ คิดออกแล้วว่าทำอะไรดีขึ้นมอเตอร์ไซค์ เขารีบกระโดดขึ้นไปอย่างรวดเร็ว พร้อมรีบสตาร์ทเครื่อง เพราะว่าหมากำลังไล่กัดตูดเขาแล้ว แล้วมอเตอร์ไซค์ก็สตาร์ทติดแล้วเขาก็ขับไป หนี พวกหมามีเขาได้ แต่มันก็ยังไล่ตามเขาอยู่ดี แล้วเขาก็คิดว่า ทำไมชีวิตฉัน ซวยอย่างนี้ แล้วทั้งโลกก็เปลี่ยนไป ผู้พิทักษ์จิ๋ว ได้ลงมา กับมนุษย์ทุกคน